ยูเอง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพี่ยูเองนะคะ ตอนนี้พี่ยูกำลังตัดคลิปอยู่นะคะเนี่ย พี่ยูกำลังตัดคลิปอยู่นะ ก็วันนี้ค่ะ มีเมนู กันหิวมาแนะนำก่อนนอน <laughs> คนปกติเขากินแค่กระทงเดียวคือเขาอยู่ได้แล้วใช่ไหม แต่พี่ยูไม่ได้ค่ะทุกคนต้องกิน2กระทงนะถึงจะอยู่ได้ กล้วยทอดอัมพวาว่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 า ซึ่งมันไม่ได้ไปซื้อที่อัมพวาหรอกนะทุกคน <laughs> ซื้อที่แมคโครเขาขายอยู่หน้าแมคโครนะ พี่ยูก็ซื้อมา อันนี้พี่ยูซื้อมา2ชุด ชุดละ40บาท อันนี้จะเป็นกล้วย ส่วนนี้ก็จะเป็น มันนะจ๊ะมัน อร่อยทั้ง2อันเลย แต่พี่ยูแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อแบบนี้กินเนาะ ถ้าใครไม่ได้กินเยอะกินแค่กระทงเดียวอะ คือมันดีมากเลยนะ อันนี้เขาไม่ได้จ้างและเขาก็ไม่ได้จ่ายนะ <laughs> แต่มาบอกต่อแล้วกันเนาะ คือมันอร่อยมากนะ กล้วยทอดอัมพวา เราต้องไปซื้อตอนที่มันกำลังร้อนๆ แต่ถ้าซื้อตอนที่ไม่ร้อนแล้วมันก็ นั่นแหละนะ จุดๆๆไว้แล้วกัน <laughs> ไม่วิจารณ์ ยูแนะนำนะคะทุกคน เราซื้อเป็นกระทงเดียว 40 บาทเนาะ เราซื้อเอา2อันเนี้ยมารวมกันอย่างนี้ได้เลยนะคะทุกคน ก็กินได้เลย แต่ถ้าใครไม่ชอบกินมันอันนี้นะคะ ก็ซื้อแต่กล้วยอย่างเดียวก็ได้ แต่พี่ยูชอบกินทั้งกล้วยและมันก็จะซื้อรวมกันบางครั้งนะ แต่รอบนี้คือคิดว่าจะเอามากินดึกเพราะว่าต้องตัดงานไง ค้างงานไม่เยอะก็จะตัดให้เสร็จเพื่อที่จะอัพลง YouTube ให้ทุกคนนั่นเอง ยังไงก็ฝากกด Like กด Share กดติดตามให้พี่ยูด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วจ้ะ บาย